สวัสดี สวัสดีตอนเช้า เช้าวันศุกร์เนาะ วันสุดท้ายสัปดาห์สำหรับคนทำงานเนาะ มื้ออื่นก็เสาร์แล้ว เป็นจั่งใดล่ะทางพู้น มีฝนอยู่บ่ พี่บ้านพี่เมืองน้อง เพิ่นว่าข่าวฝนใหญ่สิมา นี่ล่ะเริ่มจากวันที่เจ็ดนี่ล่ะไป ตอนบนของ อั่น โอ้ ตอนล่างของภาคเหนือเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ เป็นตอนล่างก็สิสายนครพนมไป สายเราก็ ก็สิมีก็สิบ่หลายดอกเนาะ แต่ว่าช่วงนี้บ่มีล่ะค่ะ ช่วงนี้หนาวจ้ะ หนาว บ่มีฝน แต่ว่าช่วงเราก็คอยเบิ่งไปเนาะ อาจจะมี แต่ก็สิบ่แรงดอกหวาของเรา เพิ่นบอกว่ามันสิไปแรงอยู่ตอนภาคตะวันออกเฉียง เฉียงเหนือตอนล่างว่าซั้น บุรีหลอกบุรีรัมย์ไปพู้นล่ะเนาะ ตอนบนบ่หลายดอก เทิง เทิงคุยกับเพื่อนแล้วก็เทิง อั่น เสริมสวย <laughs> เสริมสวยแต่บ่สวย หวีผมหวีเผ้าซื่อซื่อเนาะค่ะ จักหน่อยไปรดผักมาแล้ว ยังแต่สิ อั่น เกลี่ยไก่เนาะ เวียก ลำดับเวียกรดผักรดพริกแล้วจ้ะ แล้วก็สิไปเกลี่ยไก่ มาถามข่าวเบิ่งว่าฝนฮำเข้าบ่ เพิ่นคือว่าหนัก ฝนสิหนักคักแท้ ผู้ใดบ่ทันเกี่ยวก็บ่ อย่าฟ้าวเกี่ยวให้มันกายมื้อ มื้อ อั่น พยากรณ์อากาศเพิ่นเว้าไปก่อนเนาะ จั่งค่อยเกี่ยว อันนี้ของยายทุนบ่ทันพอเกี่ยวดอกจ้า เป็นข้าว <laughs> เพิ่นเอิ้นข้าวอิหยัง ข้าว อั่น สามชั้น ข้าวคอนโดเพิ่นว่า ว่าไปเนาะ บ่แม่นสองชั้นเดะ สามชั้นพี่น้อง ยังบ่ทันพอเกี่ยวอยู่จ้ะ ก็สิรอให้ฝน รอให้ฝน อั่น พายุกายพู้นล่ะติ จั่งค่อยสิได้เกี่ยว <laughs> อีกจักอาทิตย์ก็สิพอเกี่ยวล่ะ อีกจักอาทิตย์รอเบิ่งก่อนเนาะ ห่ามันมาตามเป้าเพิ่นว่าไว้อีหลี มันบ่แน่บ่นอนเดะฝน คือปีนั้นเนาะ มันมาปีนั้นมันเอาฟ่อนข้าวคนไปเนาะ อันนี้มันก็บ่แน่บ่นอน พยากรณ์เพิ่นแม่นเดะจ้ะ เอ้า ถามข่าวส่ำนี้ล่ะพี่น้อง